างนี้ดีนะเขามีแบบว่าเป็นโซนแบบให้น้องหมาเดินเล่นได้นี่ทุกคนที่เลือกกินร้านเครปที่เนี่ยเขาจะมี2สาขานะสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ ก็จะได้ส่วนลดอีก 5% ด้วยนะครับ
ไอติม
ครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่กันในร้านซีดอีทเตี๋ยวนะครับเธอสั่งอะไรไป
ใช่ไหม จำไม่ได้เซตอะไร
ฮะ
จำไม่ได้เซตคู่อ่ะมันเป็นเซตคู่มีก๋วยเตี๋ยวกับอะไรวะ
กะเพรา
กะเพรา
เขาคอกหมู
กะเพราข้อหมูจริงปะที่กะเพราข้อหมูเหรอ
กะเพราคอกหมู เอ๊ะแล้วสองคนนี้สั่งอะไรครับสั่งอะไรนะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย ใช่เหมือนกันเลย
มาแล้วนี่
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่กะเพราคอกหมู น่ากินมากเลยอ่ะ
กินอะไรมันกินเหมือนกันเลยเนาะแต่นี่จะกินหลายๆอย่าง เส้นอะไรเส้นหมี่หรือเปล่า
บะหมี่
นี่ครับทุกคนนี่คือกะเพราคอกหมูนะมีหมูสับหมูชิ้น แล้วก็อันนี้ หมูอะไรวะ หมูอะไรไม่รู้อ่ะ
หมูทาชูอ่ะ
แล้วก็นี่ หมูชาชูนะขอชิมก่อนนะ รสชาติดีนะ
อร่อยนะเตี๋ยวก็อร่อย
เมื่อกี้โดนไปทั้งหมด2เท่าไหร่นะ298 บาท
เซตละ298
แล้วถ้ากินครบ500 บาทก็จะได้ส่วนลดอีก 5% ด้วยนะครับไปเราไปร้านอื่นต่อดีกว่า
15 minutes later.
โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราย้ายกันมาที่คาเฟ่อุ้มแอนโคนะครับคาเฟ่ที่จะอยู่ในซอยเจริญนครซอย 10 ของโครงการ Towers นะครับร้านเครปที่เนี่ยเขาจะมี2สาขานะสาขาหนึ่งจะอยู่ที่สยามไอ้ตรงสามย่านเนี่ยอันนั้นจะเป็นอุ้มเกรทเครปแต่ร้านนี้จะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เขาเพิ่งมาเปิดใหม่อันนี้จะออกแนวแบบว่ามีความเป็นมินิมอลแล้วก็เกาหลีแล้วแต่ข้างในเขาจะมีสีสันมากกว่าร้านสาขาแรกครับทุกคนเข้าไปกินกันดีกว่าอยากกินเครปแล้ว ไม่ได้ถือไม่ได้
มันใหญ่ไง
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts.
แล้วก็เมื่อกี้โดนค่าเสียหายไปทั้งหมด380 บาท เมื่อกี้จะมีขังที่เป็น signature ของเขาแล้วก็จะเป็นชื่อละเป็นตามชื่อร้านเขาเลยคืออุ้มแอนโคมันจะมีเนื้อแล้วก็มีชีสด้วยอันนี้อร่อยแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นนูเทลล่า
ฝอยทอง
ฝอยทองอัน150 บาท รวมแล้วทั้งหมด ก็โดนไป380
ไม่แพง
ไม่แพงนะ
ไม่แพงได้ดูด้วยดูอ่ะทุกคน
ไม่แพงได้วิว
มาแต่ว่ามาที่คนเยอะหน่อยนะ
จ้าทุกคนแล้วตอนนี้เราย้ายกันมาอยู่ที่ร้านช็อกโกแลตวิวนะครับมากินข้าวที่นี่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโต๊ะหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มาแบบว่าหาโต๊ะข้างหน้าเพราะเขาไม่รับจองแล้วให้ walk in มาอย่างเดียวมาเข้าไปในร้านกันดีกว่า
口埋めつないでいて優しいの冷たいの最終章詰め込んでね。
มาทุกคนครับ ทีนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะกินข้าวที่นี่หรือเปล่า แต่บัตรที่เราซื้อมา 100 บาทอ่ะ เราก็เลยว่าจะมาแลกเป็นไอติมปาไปแลกไอติมกันก่อนก็ได้ปะ
แล้วของกูต้องตั้งตรงไหนเนี่ย
ไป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 ร้อนมาก
เขาจะแลกไอติมได้1 โคน
หนึ่ง
95 บาทแต่บัตรมูลค่า 100 บาท แล้วเขาทอน แล้วมันจะเหลือ9ไอ้5 บาทป่ะหรือว่า อ๋อมันจะเป็นแบบว่าแลกไปเลย ได้เต็มเลย
โอ้
นี่นะครับจะแลกได้3รสจะเป็นวานิลาช็อกโกแลตและก็สตรอเบอรี่ทุกคน
โอ้เป็นไง สภาพ
สภาพ
มันละลายอ่ะไม่ของแบงค์ไม่ละลายเลยอ่ะ ดูดิ
ร้อนนักดู
ดูตรงกิ้วแล้ว
นี่ของแม็กนี่ดู
นี่ของจ๋า ดูของจ๋านี่
1 hour later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราย้ายเข้ามาอยู่ที่ Central East View Festival นะครับหิวมากเลยไม่รู้จะกินอะไรแต่มีคนอยากจะกินปิ้งย่างห้างนี้ดีนะเขามีแบบว่าเป็นโซนแบบให้น้องหมาเดินเล่นได้ครับสุดท้ายแล้วเราก็มาส่งกันที่อากะเหมือนเดิมนะทุกคน
อากาศนี้กู ใช่ปะวะ
อากานิกุอะไร
ไม่ใช่
อากา
อากาศ
เฉยๆอากานิกุไม่ใช่
ไอ้นี่ชอบพูดอากาศนี้กูแล้วมันมาจากไหนวะอากาศ
อา
อากะ
กะ
เด็ก
อากะ ขออีกรอบ เอาอีกแล้วนะขออีกรอบนึง อากาศเลยนะ
อากาศแดก
เด็ก
อากาศแดกตอนนี้เรากินเซตพรีเมียมนะครับ599 บาทที่เลือกกิน599 บาทเพราะว่าอยากจะกินไอเขาเรียกน้ำอะไรนะ
มะนาวช็อต
มะนาวช็อตเพราะว่าถ้าเป็นเซตอื่นเขาจะ
ที่ไม่บอกฉันจะได้ไปซื้อชอบนอนช็อตอย่างเดียวไม่ต้องกิน2,000เนี่ย
ให้ เอาเหรอ
ไม่ถ้าเซตอื่นอ่ะได้หนึ่งแก้ว
จะให้แค่1 แก้วแต่ถ้าเป็นเซต599 บาทอ่ะเขาจะแบบว่า refill เลย
กินได้
กี่ช็อตก็แล้วแต่
กินไม่เป็นรองใครค่ะ
ส่งท้ายด้วยภาพอาหารน่ากินน่ากินของร้านอากะบุฟเฟ่นะครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง SailorMax ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆด้วยกันนะครับ ก่อนปิดคลิปขอฝากคติสอนใจไว้อย่างนะครับทุกคน เราทานข้าวเสร็จแล้วเราต้องทานหวานกันด้วยนะ เพราะไม่อย่างนั้นมันถือว่ากินไม่ครบ โอเค บ๊ายบาย